ดินดีไม่ดีให้ดูอย่างนี้ จับมาแล้วบีบ
ผัดเขาอีให้บอย
บีบแล้วกิน
บีบปุ๊บปล่อยนี่
เอาคูดโม่งนะ
ถ้ามันแน่นไม่จับต้นไม่จับก้อนเป็นตัวก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
คูดโม่งแล้วเอาแก้จอมในโม่ง
อันน่า
นี่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กูบ้าไม้ด่าง Channel นะครับผม อย่ากดข้ามไปแม้แต่วินาทีเดียวนะครับ เพราะว่าคุณจะพลาดเรื่องราวดีๆ สาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้และมันสำคัญกับการที่คุณจะต้องเลี้ยงต้นไม้มากนะเว้ย ติดตามกด Subscribe นะครับ ไปถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ แล้วคุณจะได้เจอผม แล้วคุณจะได้ข้อมูลดีๆ จากผมจากกูบ้าไม้ด่างรวมทั้งเพจกูบ้าไม้ด่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เป็นส่งของครับ
คุณคิดว่าผมจะมีตังค์เหรอครับ คุณยกมาเนี่ย เฮ้ยเบาๆด้วยดิ โอ้โห
ไว้ไหนพี่
เฮ้ยไม่ใช่ส่งของครับ
เอาไว้จริงหรือเปล่ารถลงไปแล้ว
เอาตรงไหนดีวะ นี่ตรงนี้
ดูความงามของมันก่อน
อันนี้ เฮ้ยอันนี้มันโดนแดดร้อยได้เลยไหม
มันแน่ใจนะพี่มันก็อยู่ในห้องนี่นะ
สแลนสแลนพี่
มันอยู่ในร่มมาเหรอเอาพัดในร่มมามานี่เลย มาอยู่คู่มันเลย
อยู่ในสแลนพี่
นอนมาแล้วไอ้เหี้ย นี่
ไม่ถูกละ
นี่ถ้าล่อมซ้ายนี่ตายไปเลยเนาะ
เฮ้ย
พี่ต้นเฮากันเนี่ย นี่มันนอเว้ยวะ
แม่น
ของเฮายังมันนอเลยวะ
เฮ้ยไอ้แล้วก็ ดังออกมานี่มันติดเหลืองเป็นห้องติดสีทองด้วยเหรอ เนี่ย
มันมีหลายสีครับ
เงาเนี่ยติดอันนี้มาหลายเลยเนี่ย
ความงามมันมีหลายแบบ
ดอก
แม่นแม่นแม่น
โอ้
ผมถึงบอกว่า หินอ่อนเนี่ยดูยังไงก็ตึงบ่เบื่อนี่โยเฉพาะใบนี้ใบไหม สีงาม ถ้าออกมาอย่างไรมันก็ตึงบรรลุ
สวยสวย สวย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  อ่ะวันนี้น้องจุ๋มนะครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
จากเพจอะไรนะ
ไอ้ลายสายกรีน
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 ในวงการนี้ไม่มีใครลายกว่ามันแล้ว
เพ จน้องชายนี่เพจพี่ชาย
<laughs> อันนี้ YouTube Channel ของผมนะครับ
นี่
กูบ้าไม้ด่าง Channel นะครับ นี่ เปลี่ยนดินใส่ดินในจินตนาการเนี่ย
ดินก็นุ่มเลยกดอีกกระดิ่ง ดินดีไม่ดีให้ดูอย่างนี้ จับมาแล้วบีบ
ผัดเขาอีให้บอย
บีบแล้วกิน
บีบปุ๊บปล่อยนี่
เอาคูดโม่งนะ
ถ้ามันแน่นไม่จับต้นไม่จับก้อนเป็นตัวก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
คูดโม่งแล้วเอาแก้จอมในโม่ง
อันน่า
นี่ ผมฮ้องว่าดินดี
อย่างก็อย่างม่วงเหรอ
เอาคูดโม่งแล้วเอาตะกร้าเข้าจอมในโม่ง
อ๋อ
ถ้าหากมันแตงออกทางข้างมันจะได้ไปทางข้างได้เห็น
อ๋อกะ
ไปหากินข้างนอกได้เห็น
ของยายให้เราไปที่คุดน้อยเดียวตะกร้าวางบน
คุด แม่นแต่หากทะลุออก
ห่างยังตะกร้าเอ๊ะ
แตงลงหลุมหมด
แล้วมันออกข้าง
แต่ว่ายังว่าเวลาเขาจะยกขามันยกยาก
ก็ไอ้ว่าจะล้อมซ้ายยังโครงสร้างแบบเดียวกันอันเลยเอาความชื้นมันไหลลงหลุม
ล้อมซ้ายก็โอเคเหมือนกัน
ต่อครับต่อมันจะเย็นมาก
ต่อเย็นเนาะ
ใส่กระถางนี้กระถางมันบ่ค่อยเก็บความเย็นเท่าไหร่ ต้องใส่ต่อครับต่อปูน เมื่อกี้ใครคูเกาะรอบๆต่อนะความเย็นมันเหมาะ รอห่างเว้ยแล้วถ้ายังไม้ครับพี่ลืมจะฟื้นตัวเว้ย
จัดไป จะเริ่มต้นจากหนอนี้ประมูลขายกันเลยเฮียไปดีว่าประเด็นขายสัก5,000ประมาณ
ฮับจองอ่ะ
นั่นแน่
ลูกครึ่งแดงอินโดอย่าง
เฮ้ย
เขียวอินโด
เขียวอินโด
โอ้ปาดแดงออกมาเนาะงามสาย
โอ้มันมีเหรอที่มันเป็นห้อยน้ำหมากติดอ่ะ
เหรอ
แม่น
อันนี้ปลา
ติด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 
หินอ่อนอ่อน
นั่นแปลงเลย
น้ำหมาก
น้ำหมากแดงน้ำหมาก